เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นยังน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว และอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางและว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big One เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันเข้ามาพูดคุยและเข้ามาสนทนากันทางข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ผม Nakarin มีดหมอได้มีโอกาสเข้ามานั่งทำคลิปทำวิดีโอนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้เข้ามาพูดคุยได้เข้ามาทักทายกันก็ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องกราบสวัสดีนะครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับก็ ผม Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของครูบาอาจารย์นะครับ อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็ถือว่านะครับได้มีโอกาสนะครับได้นำเอาเกี่ยวกับเครื่องรางหรือว่า วัตถุมงคลนะครับนะก็คือ โดยพอที่ท่านเห็นอยู่นะครับหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้นำมา หมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะ ก็สำหรับท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะ เมื่อชมแล้วนะครับก็ ติดตรงไหนนะครับนะหรือว่ามีข้อสงสัยอย่างไรก็ อย่าลืมนะครับก็ โทรเข้ามานะครับพูดคุยกันนะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับ หรือว่าท่านไหนนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วเมื่อชมแล้วในแต่ละคลิปในเจโอนะครับหากท่านเห็นว่าดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะ อ่าก็อย่าลืมนะครับช่วยกันส่งต่อหรือเรียกว่ากดไลค์กดแชร์นะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับก็เนื่องจากว่าผมเองนั้น ก็มีเวลาว่างนะครับไม่ได้ก็จะพยายามทำนะครับหลากหลายคลิปหลากหลายวิดีโอนะครับหรือว่า พยายามจะนำเอามีดของหลวงพ่อต่างๆนะครับนะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมหรือว่าจะเป็นหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยนะ และหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะครับแล้วก็หลวงพ่ออื่นๆนะครับก็ พยายามจะนำเอา ความหลากหลายของพระเกจิมาให้ท่านได้รับชมนะ แต่ส่วนใหญ่นะครับมีดที่ผมได้รวบรวบรวมเอาไว้เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะจังหวัดนครสวรรค์ของเรานี่แหละนะครับนะ อ่าก็เนื่องจากว่าอย่างที่ผมได้เรียนไปถ้าพูดถึงมีดหลวงพ่อเดิมหรือว่าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แคว หรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพนะครับนะต้องบอกว่าชื่อเสียงของท่านนั้นขจรกระจายไปทั่วทุกที่ทุกคนทุกแห่งนะทั้งในและต่างประเทศเลยทีเดียวนะ โดยเฉพาะทางด้านนะครับถ้าถ้าพูดถึงเครื่องรางเนี่ยก็ หลวงพ่อเดิมเนี่ยก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังทางนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของมีดหมอนะหรือว่าเครื่องรางต่างๆจะเป็นพวกงาแกะนะครับแล้วก็ ตะกรุดหรือว่าเสื้อยันนะผ้ารอยเท้าต่างๆนะครับมีค่อนข้างเยอะพอสมควรนะโดยเฉพาะในยุคต้นๆนี่ท่านได้สร้างเอาไว้ค่อนข้างที่จะเยอะนะ อ่าและที่สำคัญครับ พูดถึงเครื่องรางของพ่อเดิมนี่ก็จะเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะ ก็เรียกว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับมีไว้ในครอบครองก็ถือว่านอกจากที่จะเป็นผู้ที่ได้โชคดีแล้วที่ยิ่งกว่านั้นก็คือในเรื่องของเป็นผู้ มากบารมีนะครับนะ ต้องต้องเรียนท่านอย่างนั้นจริงๆนะ โดยเฉพาะในเรื่องของพุทธคุณหรือว่าอานุภาพต่างๆนะ ท่านที่อยู่บนเส้นทางข้างล่างก็พอจะทราบกันดีนะครับนะ ก็มีตั้งแต่เมตตามหานิยมไปยันโอ้นนะครับมหาอุดนั่นแหละนะ ที่สำคัญก็รายละเอียดปลีกย่อยอะไรต่างๆนะ ในเรื่องของสิ่งลี้ลับนะครับนะพูดผีปีศาจวิญญาณร้ายแม้ทั้งคุณไสยมนต์ดำนะก็สามารถที่จะ ใช้มีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นก็คือสยบนะครับนะ ในเรื่องต่างๆนี้ได้เลยทีเดียวนะสามารถที่จะไปล้างอาถรรพ์ต่างๆได้ว่ากันง่ายนะ ก็เป็นนั้นว่านะครับเมื่อฟังแล้วนะครับนะหากท่านมีข้อสงสัยตรงไหนอย่างไรนะติดตรงไหนมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับนะติดตรงไหนให้ถามจุดนั้นนะ อ่าก็ ให้โทรได้มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับก็โทรเข้ามาได้เลยนะในทุกๆคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน ยกเว้นคำถามเดียวและคำตอบเดียวก็ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้นะครับก็คือในเรื่องของเกแท้นะ อ่าก็เนื่องจากว่าดูแล้วมันเป็นคำถามดูเหมือนจะดีแหละแต่ถ้าตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดี และที่ยิ่งกว่านั้นมันเป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคนนะครับและคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะ ก็เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่ที่ถามเข้ามานั้นก็จะปักธงเอาไว้อยู่คำตอบเดียวนะครับไม่ต้องการคำตอบอื่นก็คือต้องแท้เท่านั้นมีดผม ห้ามตอบคำอื่นเด็ดขาดถ้าตอบคำอื่นเป็นเรื่องประมาณนี้บางท่านนะ มีหลายท่านนะครับเวลาตอบไปแล้วเนี่ยบางท่านก็ปิดเพจไปเลยนะ ไม่เข้ามาทักทายกันเลยนะครับนะ อันนี้แหละครับก็เท่ากับว่านะพอไปตอบตรงๆบางทีนี่ก็ ก็เหมือนกับไปทะเลาะกันนะ ไปสร้างศัตรูนะครับให้กันนะครับเพราะนั้นก็ ถ้าเป็นทางที่ดีนะครับขออนุญาตไม่ตอบเลยดีกว่านะ ก็อย่างนี้เลยนะครับนะทางที่ดีก็อย่าไปตอบเลยนะครับเพราะตอบไปแล้วไปทำลายกันจริงๆนะ นะครับที่สำคัญนะครับก็บางท่านก็ไปก๊อปมีดเข้ามานะ ก๊อปมาถามนะครับนะบางท่านกำลังหามีดอยู่อยากจะได้มีดมาไว้ในครอบครองสักเล่มนะก็ไปเที่ยวดูหน้าเพจต่างๆแล้วก็ไปก๊อปเข้ามา อ่าแล้วก็มาถามนะครับคนนั้นทีคนนี้ทีอะไรต่างๆคนนี้นะจริงๆถ้าเซียนมืออาชีพนะครับเขาจะไม่ตอบกันนะ อ่ายกเว้นว่าเซียนเขาเรียกว่า อ่า ไม่เป็นมืออาชีพนะครับนะถ้าเซียนจริงๆคนที่เขาบนเส้นทางเครื่องรางนี้เขาจะไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์เขาจะไม่ไป เขาเรียกว่าเสียมารยาทในการตอบสิ่งเหล่านี้นะครับก็เขารู้ว่าตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ อันนี้เรียนท่านเอาไว้นะครับนะสำหรับท่านใหม่ๆนะครับก็ เนื่องจากว่าที่พูดสิ่งเหล่านี้ประจำแทบจะเรียกว่าทุกคลิปทุกวิดีโอก็เนื่องจากว่ามีท่านใหม่ๆเข้ามาติดตามรับชมค่อนข้างมากนะครับต่อวันนะ สำหรับท่านเก่าๆก็พอจะทราบกันดีนะครับก็คงไม่ ว่ากันนะเพราะมันเป็นเรื่องของจรรยาบรรณเราต้องตอกย้ำกันอยู่บ่อยๆนะครับกันเพื่อจะได้คนใหม่ๆจะได้ทราบว่ากันง่ายๆนะ เอาล่ะครับวันนี้ครับก็จะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกเล่มหนึ่งนะครับเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมเช่นเดียวกันนะพูดถึงมีดยุคต้นนี่ผมก็ได้รวบรวมเอาไว้ค่อนข้างที่จะพอสมควรนะ อ่านะครับนะส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกนะครับมีดทุกเล่มนี่ก็ล้วนแต่ว่าผ่านการคัดเลือกผ่านการคัดกรองมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีนะ อ่าผมก็ว่าดีแล้วล่ะนะครับส่วนท่านอื่นจะมองเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะ อ่าเพราะนั้นคนจะได้สิ่งดีๆไปไว้ในครอบครองการมองเป็นเรื่องสำคัญนะครับจึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะส่วนอีกคนนั้นสายตาเขาแหลมคมไม่ว่าเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเป็นแต่ดวงดาวแพรวๆไปหมด เพราะนั้นคนจะได้ของดีหรือไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่สำคัญเราก็อย่าไปคาดหวังว่าจะให้ทุกคนนั้นมองเห็นเหมือนกันแล้วก็คิดเหมือนกันทำเหมือนกันมันเป็นไปไม่ได้นะ อ่าแม้กระทั่งตัวผมเองนะครับบางครั้งนี่ผมบอกว่าดีแต่บางท่านบอกว่าไม่ดีนะ อ่าเพราะว่ามองเห็นในสิ่งที่เขาเรียกว่ามันใช่มันไม่เท่ากันนะอ่าไม่เท่ากัน ที่สำคัญบางท่านเนี่ยอยากจะได้ของไปไว้ในครอบครองก็เที่ยวไปตะเวนถามคนนู้นทีปรึกษาคนนี้ทีอะไรต่างๆพวกนี้นะ ท่านอย่าไปคาดหวังนะครับท่านอย่าไปคาดหวังว่าจะให้คนอื่นนั้นเห็นเหมือนท่านคิดเหมือนท่านทำเหมือนท่านนะมันเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นนั้นว่า มีดเล่มไหนก็ตามเมื่อท่านชมแล้วนะครับนะตรงจริตของท่านแล้วท่านใช้เซนส์ของท่านแล้ว ท่านเห็นว่าดีแล้วตัดสินใจตูมเลยนะครับเมื่อตัดสินใจไม่จำเป็นต้องไปปรึกษาใครนะ การปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ถ้าไปปรึกษาคนผิดคนเมื่อไหร่นะอันนี้ก็ต้องระวังนะจะทำให้ท่านสูญเสียโอกาสครั้งใหญ่ เพอเพอจะโยนของดีๆในมือทิ้งไปก็มีนะ จริงๆมันมีเรื่องเล่าเยอะนะครับมีเรื่องเล่าเยอะแต่ถ้าเล่าไปแล้วเนี่ยเวลามันไม่พอนะ อ่าแค่นี้ก็ปาเข้าไปสิบเอ็ดกว่านาทีนะครับยังไม่ได้เปิดหน้ามีดให้ท่านได้รับชมเลยเอาล่ะครับวันนี้นะก็จะ ให้ท่านได้รับชมก็คือมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้นะ อ่าเป็นมีดของครูบาอาจารย์นะครับเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะครับนะ อ่าเฉพาะใบนะครับก็คือสี่นิ้วรวมด้ามฝักแปดนิ้วนิดๆนะรวมด้ามฝักแปดนิ้วนิดๆนะครับเล่มนี้นะ อ่าเป็นมีดขนาดพกพานะครับต้องเรียกว่าเป็นพิมพ์นิยมเป็นมีดแบบเป็นครูได้นะครับนะ สามารถที่จะดูแล้วนะครับก็ไปเป็นแบบอย่างได้ว่ากันง่ายนะ อันนี้ก็ให้ท่านได้รับชมนะครับนะเป็นมีดที่เขาเรียกว่า หาชมกันได้ยากว่ากันง่ายนะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ฝักไม้นะครับถักด้วยหวายนะใช้แหมนะครับทั้งหมดก็คือสี่ช่วงด้วยกันนะ หวายเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่า วัตถุดิบที่มีทนสิทธิ์อยู่ในตัวนะอ่านี่นะครับก็ให้ท่านได้รับชมนะ อ่าเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้เดี๋ยวขออนุญาตจะซูมให้ท่านนะครับได้เห็นรายละเอียด นี่นะ รายละเอียดนะครับของอ่าของหวายนะ อ่าของหวายนะครับนะ อ่าดูไม้นะครับไม้นี่ก็ ที่มาทำดูแล้วนะครับก็ดูแล้วจะเป็นพญางิ้วดำนะ เป็นพญางิ้วดำนะครับนะก็เป็นมีดขนาดเล็กนะครับนะก็แต่แจ๋วว่ากันง่ายนะจิ๋วแต่แจ๋วนะ เล็กพริกขี้หนูนะครับส่วนกันนี้ก็จะเป็นโลหะธรรมดานะครับนี่แหละคือสัญลักษณ์ของมีดยุคต้นนะ เป็นโลหะธรรมดานะครับไม่มีผสมเงินไม่มีผสมแปะตั้งนะอ่านี่นะครับดูนะ ก็เรียนกันตรงๆบอกกันตรงๆนะครับไม่มีอะไรที่จะมาปิดบังไม่มีอะไรที่จะอ้อมค้อมนะ มียุคต้นอย่างที่ผมได้เรียนไปเอาความสวยนะครับใครก็แล้วแต่ไปติดความสวยก็อาจจะพลาดโอกาสเช่นเดียวกันนะ แต่ถ้าเรามองหามีดนะครับที่จะนำไปใช้นะครับนะ ที่จะนำไปใช้งานจริงๆนี่ก็ต้อง ดูมีดแบบนี้นะครับดูมีดแบบนี้แหละนะ อ่านี่นะครับก็เรียกว่าเต็มไปด้วยนะ ดูเหมือนจะเป็นดูเหมือนกับมีดธรรมดานี่ครับแต่ถ้ามองให้เป็นนี่ต้องเรียกว่าไม่ธรรมดานะ มีอักขระนะครับตอกเอาไว้นะครับนะอยู่ที่ใบค่อนข้างที่จะ มากเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เรียนท่านเอาไว้อย่างนี้นะ อ่านี่นะครับเดี๋ยวพอดึงฝักออกมาดึงใบออกมานะครับแล้วก็มาชมในส่วนของภายในของฝักบ้างนะ อ่านะครับนี่ก็ให้ท่านได้รับชมนะ อ่าเล่มนี้ไม่ได้เก่าธรรมดานะครับบวกความเก่าเข้าไปด้วยนะ อ่าครับนี่เรียกว่ามีความงดงามมีความชัดเจนมากเลยทีเดียวนะครับนะ อ่านะอันนี้ เต็มไปด้วยเสน่ห์นะครับเต็มไปด้วยความ เป็นธรรมชาตินะเต็มไปด้วยความเป็นจริงว่ากันง่ายนะครับนะ นี่ก็เป็นฝักเป็นพญางิ้วดำนะครับทั้งด้ามทั้งฝักเลยนะครับนะโอเคผมขออนุญาตจะวางในส่วนของฝักเอาไว้นะครับก่อนที่นี้ก็มาไล่ชมในส่วนของ เอ่อใบนะครับในส่วนของใบนะ นี่นะครับก็เรียกว่านะ มีความงดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะ รู้สึกจะมีการตอกอักขระเอาไว้ทั้งสองด้านนะครับนะแต่แล้วเราค่อยมาดูกันนะครับส่วน ช่วงนี้เราก็มาดูในส่วนของรายละเอียดนะครับนะ ในแต่ละคลิปในวิดีโอผมจะเน้นซูมนะครับให้ท่านเห็นรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฝึกอ่านในเรื่องของผิวของเหล็กนะ ดูคราบไคลนะครับดูความเก่าดูความเป็นธรรมชาตินะครับที่ อยู่บนใบมีดก่อนว่ากันง่ายนะนี่นะครับก็ตามที่ ให้ท่านได้รับชมนะครับนะ มองตรงไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วยความงดงามนะครับนะเต็มไปด้วยความเก่าเต็มไปด้วยเสน่ห์นะ อ่านี่นะครับก็เรียกว่าลองชมดูก่อนนะครับลองใช้สายตาอันแหลมคมของท่านนั้นก็คือลองชมดูก่อนนะเพียงแต่ว่าชมแล้ว ท่านติดตรงไหนนะครับท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามนะกันเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ ส่วนผมเองจะไม่ไปบอกว่ามีดแต่เล่มนั้นคือดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับอยากให้ท่านด้วยเขาเรียกว่าใช้สายตาอันแหลมคมของท่านเนี่ยลองชมดูก่อนนะ เพียงแต่ว่าชมแล้วเนี่ยท่านติดตรงไหนนะครับสงสัย มีข้อสงสัยอย่างไรก็นั่นแหละครับก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะ ทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนตามที่ได้เรียนไปนะครับนะ โดยเฉพาะมีดที่อยู่ในหน้าจอนะครับนะ วิดีโอของผมเนี่ยก็ยินดีตอบให้ทุกๆคำถามนะครับนะยกเว้นมีดของท่านอื่นแม้กระทั่งมีดของตัวท่านเองนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตก็จะไม่ได้ตอบให้นะ อ่าก็เรียนท่านไว้นะครับเรียนท่านไว้นะ อ่าก็อย่างนี้ครับก็พยายามที่จะ อ่าให้ท่านได้ เห็นนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญมีอะไรก็ต้องเรียนกันตรงๆนะครับบอกกันไว้นะเผื่อก็ สำหรับท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมก็จะได้ทราบด้วยนะนะก็เนื่องจากว่าในแต่ละคลิปในตัวโอนะครับมีท่านใหม่ๆเข้ามาชมเยอะนะ อ่าก็คือมีคนเข้ามาชมเป็นหมื่นนะครับนะเป็นหมื่นห้าหมื่นหกนะเลยทีเดียวนะครับนะ อ่าก็เรียนท่านไปอย่างนี้เลยนะ อ่านี่ก็ลองดูนะครับนะสัมผัสดูในส่วนเหล่านี้นะครับนะเอาล่ะที่นี้เราก็มานะครับพอดูในส่วนของนะครับนะในเรื่องของรายละเอียดของตัวมีดแล้วเรามาดูสิครับว่า ในใบมีดนี้เขาได้ตอกอักขระเอาไว้บ้างนะครับนะเราลองมาดูกันเดี๋ยวลองดูด้านนี้ก่อนนะครับนะ ด้านนี้นะครับก็ เท่าที่ดูแล้วนะครับก็จะตอกอักขระเอาไว้ทั้งหมดเก้าตัวด้านนี้นะ เรียกว่าเป็นพุทธคุณเก้าหรือหรคุณเก้านะครับนะ ตอกคำว่าอสังวิสุโลปุสะภุพะนะครับนะ อ่านี่นะ อ่าอสังวิสุโลนะครับนะปุสะภุพะนะปุสะภุพะนะครับ นี่ก็เป็นบทพระคาถาของพุทธคุณเก้านะ นะนะก็เป็นพระคาถาที่เป็นมงคลยิ่งว่ากันง่ายนะ มีอักขระทั้งหมดก็คือเก้าตัวนะครับนะก็นับไปได้เลยก็คือ หนึ่งตัวอะนะครับนะ แล้วก็สองตัวสังสามตัววิแล้วก็สี่ตัวสุนะครับ ห้าตัวโรนะครับหกตัวปุนะครับแล้วก็เจ็ดตัว สะแล้วก็ แปดนะครับก็คือตัวพุแล้วก็เก้าตัวพะนี่นะ อ่าก็อ่านว่าอสังวิสุโรปุสะภุพะนะครับก็ทั้งหมดเก้าตัวนะเป็นพุทธคุณที่ ไม่มีอะไรที่จะเทียบเท่าได้ว่ากันง่ายนะตรงใบเล่มนี้นะครับนะส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งนะผมจะใช้เวลาก็คือไม่นานนะครับสำหรับคลิปนะแต่ละคลิปแต่วิดีโอนะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนี้ก็จะตอกคำว่านะครับเป็น พระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะ อ่านะครับนะ อาจจะ ตอกว่า นะโมพุทธายะนะครับนะนะโมพุทธายะนะ อ่าก็จะตอกแล้วก็ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะตอกคำว่านะมะพะทะเอาไว้เป็นธาตุสี่คือเป็นตัวหนุนนะ เพื่อให้เกิดความเข้มขลังนะครับนะ คำว่านะมะพะทะนี่คือเป็นธาตุสี่นะครับนะ สังเกตอะไรที่ขึ้นต้นด้วยนะนี่นะครับนะนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ ประเสริฐที่สุดนะครับนะที่เขาชอบพูดว่าใครก็แล้วแต่ที่มีนะอยู่ในตัวนะก็หมายความว่าจะเดินทางไปไหนมาไหนก็จะมีแต่คนรักคนชอบคนเมตตานะ มีแต่คนผู้ที่เชิดชูบูชานะครับนะ ก็ไม่รู้ว่าก็คือไปไหนก็มีแต่คนชื่นชอบนะอันนี้เขาเรียกว่าคนมีนะนี่เขาเรียกว่าคนมีเสน่ห์นะครับนะจะพูดจากับใครก็แล้วแต่นี่ก็ เรียกว่า มีแต่คนรักคนชอบนะครับนะคนเมตตานี่นะสังเกตอะไรก็แล้วแต่ยากขึ้นนะครับอย่างเช่นนะโมพุทธายะนะครับนี่อย่างนี้ก็เป็น มหานิยมอยู่แล้วนะ อ่านะนี่คือเป็นธาตุน้ำนะครับนะ อ่าเป็นธาตุน้ำนะ อ่าเรียกว่าเป็น หาอะไรที่มาเทียบเท่าไม่ได้เลยทีเดียวนะครับนี่ตามที่ท่านได้ดูนะ อ่านะครับถือว่าในใบมีดเล่มนี้นะครับก็เรียกว่าไม่ธรรมดานะก็ได้ลงอักขระไว้ทั้งหมดทั้งสองด้านด้วยกันนะ อ่าส่วนด้านหนึ่งก็จะลงคำว่านะอาอาสังวิสุโรปุสาภูพะเอาไว้ส่วนด้านนี้ก็จะลงคำว่านะโมพุทธายะแล้วก็ตอก เติมด้วยนะมะพะทะเอาไว้นะครับนะอันนี้ก็ถือว่า เป็นพุทธคุณสูงสุดนะครับนะพุทธคุณสูงสุดเป็นอักขระที่ หาใครอะไรมาเปรียบเทียบเท่าไม่ได้เลยนะครับนะตามที่ได้เรียนไปนะ ก็เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ ยี่สิบเอ็ดกับสี่วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นท่านเก่าหรือท่านใหม่ก็ดีนะครับนะ หากท่านชมแล้วนะครับนะเห็นว่าในแต่ละคลิปในทีโอดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับถ้าเห็นว่าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับนะ เพื่อที่จะเขาเรียกมาช่วยกัน เชิดชูบูชาบารมีหลวงพ่อแล้วก็เข้ามาช่วยกันทำการเผยแพร่นะครับส่งต่อไปให้กับลูกหลานโหลนเลนของพวกเรานะ ให้เขาได้ศึกษาให้เขาได้สืบต่อนะครับนะ ได้เห็นเกี่ยวกับเครื่องรางของบรรพบุรุษของเราหรือของครูบาอาจารย์ของเรานี่แหละนะครับนะ มาช่วยกันมาช่วยกันนะครับก็เรียกว่าทำการเผยแพร่นะครับนะส่งต่อให้กับลูกกับหลานของเราหรือหากท่านไหนที่กำลังมองหานะครับกำลังต้องการสะสมนะ เกี่ยวกับมีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์ของเรานะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างโดยเฉพาะที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับนะ ก็ ถ้าสนใจนะครับนะอยากจะแบ่งอยากจะขอแบ่งนะครับก็ด้วยความยินดีนะก็ให้โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับก็ถ้าเป็นสมัยก่อนก็อายุยังหนุ่มยังแน่นอยู่ก็ต้องการที่จะเก็บและสะสมอย่างเดียวนะ ไม่ต้องการที่จะแบ่งใครนะครับนะแต่พออายุมากขึ้นนะครับนะ ตอนนี้ผมเองก็อายุจะใกล้ๆจะเจ็ดสิบปีนะ พออายุมากขึ้นก็เกิดการเปลี่ยนความคิดนะครับนะตามเจตนารมณ์ของหลวงพ่อเดิมนั้นท่านก็ ที่สร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาก็ต้องการที่จะมาจำหน่ายจ่ายแจกให้กับศิษยานุศิษย์หรือว่ากับญาติโยมนะครับหรือว่าชาวบ้านทั่วไปนะ ให้ได้นำไปใช้เพื่อที่จะได้ปกป้องคุ้มครองนะครับนะตัวเองและครอบครัวหรือว่าคนในหมู่บ้านได้ว่ากันง่ายนะครับนะมีดหมอหลวงพ่อเดิมไปอยู่ที่ไหนก็จะทำให้คนนั้นมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขนะจะคิดทำสิ่งใดก็ สมความปรารถนานะครับนะจะทำธุรกิจนะประการใดก็เจริญรุ่งเรืองนะ โดยเฉพาะเพื่อนๆผมก็จะมีหลายท่านนะครับก็เป็นเจ้าของธุรกิจนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำรับเหมาก่อสร้างก็ดี นะจะเป็นสร้างพวกโรงกลึงนะครับนะ หรือว่าทำเป็นเรียกว่าผู้บริหารนะครับนะ เจ้าใหญ่นายโตก็ มาขอแบ่งนะครับมาขอแบ่งจากผมไปก็หลายท่านเลยทีเดียวนะครับนะเรียกว่านับไม่ถ้วนนะ เอาล่ะครับสำหรับท่านใหม่ๆอย่าลืมนะครับนะก็เข้ามานะครับนะเมื่อเข้ามาติดตามรับชมติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร ห้ามเก็บข้อสงสัยนะครับนะเอาไว้เด็ดขาดนะครับก็ให้ท่าน ติดต่อสอบถามนะครับนะเข้ามาได้เลยนะครับนะเข้ามาได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ในทุกๆคำถามของท่าน Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ